เรื่องนี้เขาบอกว่ามันค่อนข้างหลอนนะฮะ
ยังไงอะ
ปรากฏว่ากำลังจะไปที่สวนแห่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ประตูฮะน้องเอ๋ยฮะมันเปิดเองได้นะฮะ
จริงเหรอ
หลายคนเชื่อว่าที่สถานที่แห่งนี้
อืม
มันมีความเฮี้ยนมันมีวิญญาณซ่อนอยู่ครับ นี่แหละฮะผู้ใช้
เออ
Facebook ท่านหนึ่งฮะที่ชื่อว่าคุณสาพลทรงขานะฮะก็มีการโพสต์ข้อความครับใครเปิดประตูแล้วก็เอาคลิปวิดีโอนะฮะเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับทราบชื่อต่อมาครับพี่ท่านนี้ฮะที่ลงจากรถกระบะคันนี้นะครับชื่อว่านายสาพงษ์ทรงขานวัย
น่ะ ใครแอบดึงหรือเปล่า
44 ปีครับหรือว่าช่างเหลียวฮะก็เหลียวดูเหมือนกันฮะตอนนี้ช่างเหลียวฮะเหลียวดูซิว่าใครมาเปิดประตูเหล็กนะฮะแบบล้อเลื่อนขนาดใหญ่กว้าง
ขนลุกหรือยัง
2 เมตร ยาว 5 เมตรครับคือประตูมันเปิดเองน้องเอ๋ยแล้วก็ให้รถออกไปนะฮะถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ฮะ
อืม เออมันเปิดเองจริง
เนี่ย มันจะเป็นประตูรีโมทก็ไม่ใช่นะฮะ
ๆลักษณะนี้ไม่น่าใช่ประตูรีโมทนะคะเออ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับจุดเกิดเหตุครับอยู่ที่สวนผลไม้ของคุณพนรายทิพย์อักษรครับตำบลโนนห้อมจังหวัดปราจีนบุรีครับจากการตรวจสอบฮะคุณผู้ชมฮะประตูเปิดปิดสวนด้านหน้าเป็นประตูเหล็กขนาดใหญ่นี่ทดลองกันแบบนี้
อืม ลองเปิดให้ดูเลย
มันใช้ล้อเลื่อนน้องเอ๋ยเมื่อลองผลักประตูดูจะพบว่าต้องใช้แรงพอควรประตูมันหนักไงกว่ามันจะเปิดกว่าจะปิดได้อะไรแบบนี้ครับซึ่งคุณสาพงศ์ก็บอกว่าเนี่ยก็รับจ้างติดกล้องวงจรปิดให้กับทางเจ้าของสวนมากว่า
อา
2 ปีแล้วนะฮะแล้วเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาครับก็มาตรวจสอบระบบกล้องวงจรปิดครับหลังเสร็จงานก็ขับรถจะกลับบ้านพักแต่เมื่อมาถึงตรงประตูฮะ ประตูมันเลื่อนเปิดเองแบบนี้โอ้โหคุณพระคุณเจ้าตัวเองก็ตกใจฮะ
<chuckles> ขนลุกไหมเนี่ยเออ
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะมีคนงานหรือว่าชาวบ้านท่านอื่นเนี่ยมาเปิดให้ก็ลงมาตรวจสอบก็ไม่เจอใครนะครับแล้วพี่เนี่ยฮะสาพงษ์เนี่ยก็เลยลองไปคุยกับคนสวนที่อยู่ในพื้นที่ชื่อว่า
ค่ะ
นางบุญดาครับเขาบอกแบบนี้ครับว่าประตูนี้นะนี่พี่บุญดาเนี่ยนางบุญดาท่านนี้
อา
บอกว่าประตูเนี่ยไม่ใช่พี่สาพงษ์เจอคนเดียวเท่านั้นนะ
อ้าว
บางคนเนี่ยจะมาสวนเนี่ยประตูก็เปิดเอง
โอ้โฮ
เจ้าที่แรงเขาบอกแบบนี้
รับแขกงี้เลยเหรอคะ
บางคนยังเห็นฮะเป็นรูปร่างผู้ชายใส่กางเกงแบบทหารไม่ใส่เสื้อบางวันบางคืนนะคืนวันพระวันโกนนุ่งชุดไทยก็มี
โอ้โฮ
เป็นผู้หญิง2คนนะน้องเอ๋ยฮะ
เออ
ซึ่งก็มีการนี่ฮะตั้งศาลให้กับเจ้าที่นะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้ฮะเรายังได้รับคำยืนยันนะจากพระสงฆ์องค์เจ้าในพื้นที่
อา
บอกว่าในอดีตเนี่ยบริเวณเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางเดินเก่าของทหารสมัยโบราณ
อ๋อ
เป็นไงล่ะน้องเอ๋ยอ่ะขนหัวลุกไหม
มีที่มาเออ
ถึงจะขนหัวลุกแบบนี้แต่ที่แน่ๆฮะงวดที่ผ่านมาฮะน้องเอ๋ยฮะ
ค่ะยังไง
ให้โชคให้ลาภฮะ 56 นะฮะคนถูกเกือบทั้งหมู่บ้าน
อ๋อ โอ้โฮ
แต่งวดนี้ฮะก็ให้มาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะ
อา
ถ้าไม่ถูกอย่าว่ากันนะเขาบอกว่าเลข
<chuckles> ดวงใครดวงมันนะ เออเมื่อกี้เห็นธูปแล้วที่เขาจุดเอาไว้ซูมไปใกล้ๆ
252 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ พี่ไม่กล้าพูดดังเดี๋ยวเลขเคลื่อน
<chuckles> เดี๋ยวเคลื่อนนะอะดวงใครดวงมันขอให้โชคดีแล้วกันค่ะอืม
ครับ แต่ย้ำแบบนี้นะฮะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ